แหม่
แน่
จะออกมาหยังอีกแม่ง ว้าย อุ้ย
ไปอีกแล้วนะ เดี๋ยวนะตอนมิ่งเขาคอกก่อน
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ใส่ละแสไปใส่เบิดแสนั่นแม่
มิ่งป่วน มิ่งพังงานค่ะมิ่งพังงาน โอ้
น้องเดียมเอาของแม่มาเดี๋ยวเราไปล้างกันเด้อ
ไปทั่วละบัดที่นี่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้มันบ่มีน้ำดอกออกมา ดูนะคะนี่ พังเบิด ผลงานมิ่งจ้านี่ เอารัดไว้เด้อแม่สีรัดไว้ <laughs> เขาคอก
เขาคอกลูกเขาคอก
ใส่กำไลไว้ก่อนเด้อจังสันบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
ไปลูกเขาคอกแล้ว เขาคอก
ตอนนี้กำลังต้อนมิ่งเข้าคอกอยู่นะคะนี่ เอาไปใส่กำไลไว้เลยคุณน่ะ
เอาจับเลยบ่จับเอามาอันเย็นถือแส่ไว้แล้วมันเย็น
โอ้
มันจะออกฟองนั่นน่ะ
นั่น บอ ป่วนกันทั้งงานเลยค่ะตอนนี้ <laughs> กลายเป็น <laughs> ยุใส่เสือก อ๋อเสือก คุณแม่จัดการลูกจักบาทเบิ้ง
นี่ร้อนอยู่ที่คนนี้
นี่อยู่นี่อยู่เสานี่
แม่
แน่
ออกมาหยังอีกแม่ง ว้าย อุ้ย
ไปอีกแล้วนะ
ครับก่อนครับสวยๆครับสวยก่อนครับ
เดี๋ยวนะตอนมิ่งเขาคอกก่อน
นี่
ไป
น้องไม่ได้ดีน้องไม่ น้องไม่เร็วเร็ว เดี๋ยวน้องไม่ก่อน เฮ้ย
ไป ตอนนี้มิ่ง
มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อนจังซั่นบ่อยู่ดอก
มัดไว้ก่อน จังสันบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เอานมเม็ดล่อมันหน่อยเอา
คนเดียวลุ่มสามลุ่มสี่แล้วค่ะพี่น้องบัดที่หนึ่ง เอาบ่ลุ่มก็บ่ได้
ทุกก่อนครับก่อน ครับก่อนครับ
เอาบ่อยู่
ครับครับก่อนครับ มาพี่
เอาล่อไว้ล่อไว้
นี่เจ้าเนี่ยครับก่อนทุกก่อน
ล่อไว้ล่อไว้
ตัวมันพวกนี้
ใส่เลยใส่เลย
มันจะเอาหล่อมัน เอามาครับก่อนครับ
สันวันเกิดแม่เล็กค่ะคุณแม่ใจดีจากอเมริกานะคะ ที่
เอามาอย่างขอไป
เสือก
ลงมาตัวคุณแม่
ดาวมงคลด้วยก็จะตักบาตรตอนเช้าเสร็จจากนู่นเราก็จะ
ทำก่อนดู
โอ้
ผม
ต้องผูกไว้ก่อนละจ้าจังสันบ่ได้เฮ็ดหยังบ่แล้วเฮ็ดหยังบ่แล้ว เอาว่างไว้ทั้งโต๊ะนั่นเลยลูก ว่างไว้ทั้งโต๊ะเลย เมื่อยทั้งคนทั้งสร้างละงานนี่ ตอนนี้เรากำลังจัดเตรียม ผลไม้ขึ้นโต๊ะนะคะจัดโต๊ะ
เอา
ล่อน้องๆมาเด้อค่ะ
สูง ต่ำ คืออย่าง
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
ไปหมด
มิ่งป่วนงานเนาะโอ้ย นี่เป็นผลไม้ที่เราจะ จัดขึ้นโต๊ะให้ น้องๆช้างนะคะนี่
เอาใช้ไฟกล้วย
เอามีดปาด
ขอบพระคุณแม่เล็กนะคะคุณแม่ใจดีจากอเมริกาท่านให้ ท่านรักและเมตตากับ
บ่ได้ดอก
น้องๆช้าง
เอ้ย
บีบี เดี๋ยวบีเอา
เอามีดปาด อันนี้
พี่ดีมช่วยด้วยลูก พี่ดีมช่วยด้วย
ต้องผูกเชือกไว้ก่อนค่ะไม่งั้น เขามากวนอีก
ป่วนอีหลีแล้วพุ่นนี่ต้องเอาจังซี่จังค่อยสิอยู่ นิ่งบ่บัดที่นี่ นิ่งได้หรือยัง
เริ่มแล้วน้องๆกระไรเชือกอยู่ค่ะจักเชือกค่ะเพื่อนๆนี่
โอ้
34 เชือกคุณละค่ะ 34 เชือกแม่สีว่าหลายเชือกอยู่ค่ะ
<laughs>
กินอีกแล้วลูกสาวข่อย กลับบ้านได้บ่น้อ
ดาราดาราซ่านี่สิไปกินท่านหมู่บ่
สาวเนาะกินไปเรื่อยๆบ่ได้เฝ้า
เพิ่นไว้หุ่นเพิ่น
เจ้ากับเม็ด ถ้าพ่องานฟรีนี่ไปฮอดบ้านแล้วนี่นอนอย่างเดียว
ขอบคุณแม่ค่ายนะคะมาช่วยจัดเตรียม ผลไม้ตั้งแต่เช้าดึกเลยค่ะคุณหมอแตงด้วยคุณหมอแตงมาจาก บ้านน้องดาวใช่ไหมคะมาซอยเฮ็ดกับข้าวบ่จ้า
มา หั่นผักใช่ใช่
โอ้ สวยแถมใจดีใจบุญด้วยเนาะ
ทั้งสวยสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจ
จ้า แมนจ้าแมน คุณหมอนี่ทุกงานละจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
โสดโสดโสด
<laughs>
โสดโสดอยู่
คุณหมอโสดนะครับคุณหมอโสดอยู่นะครับ
ท่านใดสนใจก็
ทักไลน์มาหาได้นะครับ
สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจ
ขอขอบคุณหมอแตงนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะ
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
งาน ไหน งานไหนงานนั้นเลยคุณหมอดีมาก
ให้แม่เพิ่นกินน้ำแน่ลูก
บรรยากาศงานวันเกิดคุณแม่เล็กค่ะ หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแห้งเริ่มสวยมากแห้งตะหนาว
แม่นอยู่วังหันบ่หนาวเด้เนาะจ้ะเนาะ
เริ่มสายมาแห้งตะหนาวมาเลย
หรือเฮ็ดเวียกบุ เฮ็ดเวียกเฮ็ดนี่ก็เลยบ่ค่อยหนาวปานใดบัดนี้ แล้วสิแล้วแล้วก็ลม เย็นๆมา
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ดูบุฟเฟ่ผลไม้จัดรอเตรียมเด็กๆค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่เล็กนะคะ คุณแม่ใจดี
เห็นบ่ พ่อใหญ่ มัดแล้ว
ก็ ในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่เล็กค่ะก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเนาะ ตลอดปีตลอดไปแล้วก็สวัสดีปีใหม่คุณแม่ด้วยค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งค่ะ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังและหลายท่านนะคะ น้องเสือน้องสิงห์ พ่อเลินแม่วอน แล้วก็ ชาวช้างทุกท่านค่ะ ที่มาช่วย จัดเตรียมงานในวันนี้นะคะเรามาพบกับ คลิปน้องมิ่งใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ